ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกกิมใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเขาพลวงตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของหมู่บ้านเขาพลวงนะครับ ผมอย่างที่ผมเรามาไล่ๆคลิปแล้วว่า หมู่บ้านเขาพลวงเนี่ยเป็น ภูเขาล้อมรอบมีจุดที่เที่ยวทางธรรมชาติหลายที่นำกันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี น้ำตกจิมใหญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานที่เที่ยวของหมู่บ้านเขาพลวง น้ำตกจิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้ว มีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีรัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มือนี้มาในภาษาลมภาษาทีนเพชรบูรณ์นะครับ มือนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิมใหญ่ก็ตามผมไปเบิ้งไปชมกันเลยนะครับว่าน้ำตกซับสระแก้ว น้ำตกจิมใหญ่จะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ้งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ้งไปชมกัน ตามผมไปเบิ้งกันเลยครับ ACHILL Channel สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ตอนนี้คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านเขาพลวงนะครับ คลิปนี้ผมว่าจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกจิมใหญ่ที่พี่น้องรู้จักกันนะครับ เราก็มาเบิ่งกันเลยว่าน้ำตกจิมใหญ่ จะมีน้ำขนาดไหน ฝนฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าน้ำมันจะใสหรือน้ำมันจะขุ่น พอฝนเพิ่งตกมานะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี หลังจากที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ จุดชมวิวเขาภูจุกแล้วลงมาข้างล่างก็จะ มีน้ำตกจิมใหญ่ให้พี่น้องเบิงนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาถึงแยก เข้าพวงแล้วก็ขี่รถตรงเข้ามาเรื่อยๆ มันก็จะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าแยกลงล่างแยกขวาก็จะมาน้ำตกจิมใหญ่ถ้าแยกขึ้นบนแยกซ้ายก็จะไป ไปจุดชมวิวเขาภูจุกตอนนี้ผมเดินลงมาข้างล่างแล้วนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินลงมาถึง น้ำตก ซับสระแก้วหรือน้ำตกกิมใหญ่ที่เรารู้จักกันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี น้ำตกกิมใหญ่เนี่ย ค้นพบโดยผู้ใหญ่บ้านชื่อจิ๋มผู้ใหญ่บ้านคนเก่านะครับเขาเลยเอาชื่อผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแล้วกับบวกกับผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่เข้าเลยตั้งชื่อว่าน้ำตกกิมใหญ่หรือทางการเอิ้นว่าน้ำตกซับสระแก้วที่อยู่ตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที ของ บ้านเขาพลวงนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้วว่าน้ำตกกิมใหญ่หรือ หมู่บ้านเขาพลวงเนี่ยมีจุดมีจุดแลนด์มาร์คจุดที่เที่ยวอีกมากมายหลายที่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของ น้ำตกกิมใหญ่นะครับพี่น้องนอกจาก จุดชมวิวเขาภูจุกแล้วที่นี่ก็ยังมีน้ำตกกิมใหญ่ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าผาน้ำตกกิมใหญ่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผมจะเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็จะเดินกลับขึ้นมาพาพี่น้องเบิงความสวยงามของน้ำตกกิมใหญ่มือนี้น้ำบ่สวยอย่างที่ควรน้ำมากเหมือนกันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่น้ำบ่หลายอย่างที่ควรนะครับพี่น้องเราก็จะเดินลงไป หน้าผาแล้วก็จะเดินลงไปเรื่อยๆตรงนี้มันน่าจะมีสองหน้าผาตรงนี้น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่ จุดแลนด์มาร์คสำคัญของน้ำตกกิมใหญ่เป็นหน้าผานะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกกิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วที่พี่น้องรู้จักกันนะครับ ถ้าใครมาเที่ยว เขาพลวงก็อย่าลืมน้ำตกกิมใหญ่อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่เนี่ยมันขึ้นลงได้สองทางแต่ทางหุ้นฝนตกนะครับตรงนู้นฝนตกผมก็เลยบ่ได้พาพี่น้องลงเมื่อทุกยาก็เลยลงมาทาง น้ำตกลงมาทาง นั่นนะครับเย็นสบายจังเลยครับตรงนี้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็อยู่กลางหน้าผา กลางน้ำตกจิ้มใหญ่นะครับหรือน้ำตกซับสระแก้ว น้ำก็แดงน้อยนึงนะครับ เอามาคลิปก่อนพุ้นนะครับที่พาพี่น้องไปเบิงทะเลหมอกบนจุดชมวิวทะเลหมอกของน้ำตกจิ้มใหญ่ก็มองลงมาข้างล่างก็จะเป็นป่าไม้คุมนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็ยังได้ยินได้ยินเสียงน้ำดังขึ้นไปถึงข้างบนพุ้นเลยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี น้ำตกเกมใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านข้าวขวางตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์น้ำตกจิ้มใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผมก็จะพาพี่น้องยืนเล่นเดินเล่นเบิง หน้าผาน้ำตกซับสระแก้วไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก่อนที่ผมจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปข้างล่างไปตรงนู้นนะครับเดินไปนู้นเรื่อยๆจนถึงที่หน้าผาหนึ่งนะครับ น้ำตกก็สวยงามเหมือนกันแต่น้ำบ่อ ขาวบ่อใสอย่างที่ควรนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกกิมใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านข้าวขวางตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของหมู่บ้านข้าวพวงนะครับผมอย่างที่ผมเรามาไล่ๆคลิปแล้วว่า หมู่บ้านข้าวพวงเนี่ยเป็น ภูเขาล้อมรอบมีจุดที่เที่ยวทางธรรมชาติหลายที่นำกันนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี น้ำตกจิ้มใหญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานที่เที่ยวของหมู่บ้านข้าวขวางน้ำตกจิ้มใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ACHILL Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่น้ำตกซับสระแก้ว หรือน้ำตกคิมใหญ่น้ำตกคิมใหญ่เนี่ยอยู่เขตหมู่บ้านเขาพลวงตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์หมู่บ้านเขาพลวงเนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญที่เที่ยวหลากหลายธรรมชาติ ของหมู่บ้านเขาพลวง มีที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มากมายนะครับ จุดชมเอจะมีจุดชมวิวเขาภูจุก น้ำตกซับสระแก้ว จุดชมวิวที่ต่างๆ ที่ผมพาพี่น้องไปคลิปที่แล้วนี่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ จุดชมวิวทางหมู่บ้านเขาพลวง แล้วก็จะมี ร้านอาหารมามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีทุ่งทานตะวันทุ่งปอเทืองให้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิงตอนนี้ผมคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกคิมใหญ่ หรือน้ำตกซับสระแก้วนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผมก็จะพาพี่น้องเดินเล่นเดินเที่ยวอยู่ในเขตน้ำตก นี่จะเป็นนี่คลิปหนึ่งที่ผมพาน้ำตกพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวน้ำตก พาน้ำตก มาเที่ยวพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตลกข้ามขั้นไปนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เนี่ยใกล้ไปนี่ทางหนึ่งที่ลงมามือนี้มันเละนะครับผมเลยบ่ลงทางนี้ผมเลยลงทางหน้า หน้า เขื่อหน้าเหวหน้าผานะครับของน้ำตก น้ำตกเนี่ยมันมีซ่องเมื่อมีซ่องหน้าผานะครับผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินไปเบิ้ง แต่ มื้อนี้น้ำจะขุ่นจะแดงเป็นสีกาแฟน้อยนึงนะครับพี่น้องจะออกสีส้มๆบ่สวยบ่ใส อย่างที่ขวัญถ้ามาหน้าฝนก็จะเห็นประมาณนี้นะครับน้ำก็จะเป็นสีกาแฟนะครับถ้ามาหน้าหนาวน้ำก็จะใสสวยแต่บ่หลายบ่ค่อยหลายเหมือนหน้าฝนนะครับน้ำก็จะน้อย เนี่ยข้อดีข้อเสียแต่ละหน้าเนี่ยมันบ่เหมือนกันนะครับ ถ้ามาน้ำตกหน้า หน้าหนาวก็ น้ำก็จะสวยนะครับแต่ถ้ามานะหน้าฝนน้ำก็จะขุ่นแต่น้ำไหล แต่ถ้ามาหน้าหนาวเนี่ยก็จะหนาวเย็นเลยนะครับบเล่นน้ำมาบรรยากาศน้ำตกมันนั่งชิวๆนะครับแต่ให้ดีมาหน้าร้อนหน้าร้อนเนี่ย น้ำก็จะใสสวยบหนาวฮ้อนแต่ข้อเสียของน้ำหน้าฮ้อนก็คือน้ำน้อยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี น้ำไม่ค่อยมีเพราะมันแล้ง ใครสะดวกมาหน้าไหนก็มาได้นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่จะมีน้ำบ่มีน้ำก็ว่ากันอีกทีนึง นี่ก็เป็นอีกหน้าผาหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวไปเบิ้งนะครับ เนี่ยน่าเป็นหิวลึก มองบ่มองลงไป แต่บ่รู้จะลงตรงไหนนะครับ ตรงนี้ ครับช่วยว่าพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี น้ำตกลงมาจากข้างบนนะครับ ลงไปข้างล่าง แล้วก็จะมีน้ำจากร่องเขานะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็เป็นน้ำตกต่างๆนะครับเนี่ยเห็นว่า เนี่ยคือน้ำตกจิมใหญ่นะครับ เราก็จะเดินกลับแล้วผมเนี่ยจุดนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องแต่บ่รู้ จะไปทายจากข้างล่างยังไงนะครับ บ่เคยไปลงปีนไปก็ไกลนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มันต้องมีทางล้อมอ้อมลงนะครับ ถ้าจะลงจากที่ผม พาพี่น้องไปเบิ้งจุดชมวิว รอบที่แล้วนี่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แต่รอบที่แล้วเนี่ยมาดุขนาดเลยนะครับพี่น้องที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไป ยืนตรงเนี้ยก็มองเห็นหน้าผานะครับ น้ำตกลงมาสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่น้ำตกจิมใหญ่น้ำตกจิมใหญ่เนี่ยอยู่ในเขตหมู่บ้านเข้าขวางตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์น้ำตกจิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของหมู่บ้านเข้าขวางนะครับหมู่บ้านเข้าขวางเนี่ยมีหลากหลายทางเที่ยวที่เที่ยว ตามธรรมชาติจะเป็นจุดชมวิวเขาภูจุกจุดชมวิวตรงที่ผมพาพี่น้องไปเบิง ซ้าย จุดชมวิวเขาภูจุกแล้วก็น้ำตกจิมใหญ่ มามาดูคาเฟ่ เอ เอ็น พี Farm นะครับร้านอาหารสองร้าน เอ เอ็น พี Farm เนี่ยอยู่ในเขตหมู่บ้านสับไสคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ หมู่บ้านข้าวขวางคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่ น้ำตกจิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วตำบล สระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์น้ำตกกิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้วเนี่ยเป็นที่แลนด์มาร์คที่สำคัญของหมู่บ้านเขาพลวง น้ำตกกิมใหญ่หรือน้ำตกซับสระแก้ว ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันดีนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ